ด้านหลังเป็นดอกตะแบกบานสีม่วงค่ะ หลังอาคารหนึ่งสวยไหมคะ
ดอกซากุระ
ซากุระเมืองไทยใช่ไหมลูก สีมันเป็นสีอะไรคะน้ำมนต์
สีม่วง
สีม่วงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่าน้องวิ่งไป ตอนนี้เวลา หกโมงเย็นค่ะ สิบแปดนาฬิกา <laughs> สวยค่ะ จะอยู่ด้านหลังอาคาร แต่ปีนี้ ไม่มีเสียงจักจั่นเลยค่ะ ทุกปีจะมีเสียงจักจั่นนะคะ หายไปต้นหนึ่งค่ะ เพราะว่า อืม อ่า มันต้นใหญ่ ก็เลยต้อง เท่านี้ค่ะ แต่ว่าสวยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ มันซูมไม่ได้เนอะกล้องหน้า <laughs> นี่เป็นบริเวณหลังอาคารหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งสีออกชมพู อ๋อ อีก อีกอันหนึ่งค่ะ นู่น
มีสีม่วงอ่อนด้วย
อยู่ด้านหลังอาคารสองค่ะ
ม่วงอ่อนก็มี
ม่วงเข้มค่ะ
ม่วงอ่อน
เดี๋ยวลอง ไปดูใกล้ๆกันนะคะ ชมบรรยากาศ สิบแปดนาฬิกาค่ะ ต้น ตะแบกบาน ตะแบกบานค่ะ ด้านหลังอาคารหนึ่ง แต่ปีนี้ไม่มีเสียงจักจั่นเรไรเลยค่ะ นะคะ ภาพอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าของจริงสวยมาก ที่ด้านหลังอาคารหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ดอกเต็มสวยมากค่ะ สีม่วงนะคะ จะลองซูมให้ดูนะคะ หลังอาคารหนึ่งจะสวยมากเลย จะลองซูม จะลองซูม ด้านบนอาคารค่ะ <laughs> สวยไหมคะ ดอกสีม่วง <laughs> มันจะหายไปต้นนึงเพราะว่าเตรียมปรับเตรียมสถานที่ <laughs> สวยๆค่ะอากระโดดอ่าเห็นเด็กแล้ว เด็กๆถอยไปยืนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ อยู่หน้าห้องนะ อ่านี่เป็นบริเวณด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าอาคารหนึ่ง อากาศก็จะสวยๆหน่อยค่ะ ตอนนี้หกโมงเย็น อ่าหนึ่งสองสาม <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปอยู่